I can't speak English เห็นไหมสำเนียงเป๊ะป่ะล่ะ I can't speak English นะครับ แต่ตอนนี้แกร็บกูยังไม่มาเลย รถดูดซ่วมเขาเป็นยังไง มารีวิวรถดูดซ่วมกันดีกว่า อ๋อร้อนร้อนเลยครับทุกคนร้อน อร่อยอ่ะ ขนมปังอร่อยมากครับ
สวัสดีครับทุกคนครับผมเพิ่มทรัพย์นะครับการท่องเที่ยวแบบที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับและวันนี้นะครับเป็นวันที่2ครับที่เราอยู่มาเลเซียครับเอาล่ะเริ่มต้นวันนี้นะครับบอกเลยว่าวันนี้มีเรื่องจะเมาด้วยแต่ตอนนี้ครับขอเรียกแกร็บก่อนครับ
ทุกคนตอนนี้ผมกำลังเรียกแกร็บนะครับ เพื่อจะไปอีกหนึ่งโรงแรมนะครับ คุยกับแกร็บมันจะมีคำแปลใช่ไหมข้างในอ่ะ ก็แปลกันไปแปลกันมา You are call Grab เอ้ย excuse me ไอ้ Grab
Yeah, this is the City Central Hotel.
โอเค thank you ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูครับ เราจะมารอแกร็บกันแล้วครับ แกร็บผมดูจากแผนที่แล้วเขาน่าจะใกล้ถึงผมแล้ว เดี๋ยวจะดูหมายเลขนะครับก็คือ 4846 ครับ อ้าวเขายกเลิกซะงั้น ยกเลิกครับ เขาคงไม่เห็นเราอะครับ โอเค จองใหม่ก็ได้วะ โอ้โห คราวนี้ไกลเลยครับ อีก 9 นาทีไม่เป็นไร เราจะใช้วิธีการถ่ายรูปให้เขาครับ นี่ฮะ ผมว่าแบงค์เนี่ยน่าจะโอเคสุดละ ผมจะบอกเขาว่าผมอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ คืออย่างนี้ คือผมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมก็มาถึงใช่ไหมแล้วผมก็เหนื่อยมาก แล้วก็แบบเนื่องจากเราทำงานมาหลายวันแล้วเราไม่ได้พักนะครับ วันนี้แล้วเมื่อคืนมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยตอนแรกก็คือขึ้นไปเนี่ย ผมจองห้องเป็นห้องแบบไม่มีหน้าต่างนะครับ โรงแรมก็คือชื่อข้างหลังนี่แหละ พอจองห้องแบบไม่มีหน้าต่างเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าห้องเนี่ยมันก็อับครับ อับแล้วก็บางทีเนี่ยบางที่เนี่ยมันก็ไม่ได้อับทุกห้องหรอกนะแต่ห้องผมมันดันโชคร้ายครับ ก็คือว่าเริ่มจากหมอนก่อนมันมีกลิ่นเป็นกลิ่นเชื้อราครับผมก็กด translate นะครับ แล้วก็บอกเขาเขาขึ้นมาแล้วผมก็ให้เขาเช็คให้เขาดมเขาดมแล้วเขาไปเปลี่ยนให้ แล้วเขาเอามาให้แล้วเขาก็ยื่นแบบว่าอ่ะเช็ค หน้าเขานิ่งๆนะผมก็กลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> ปรากฏว่าที่นอนนะครับ มันเป็นกลิ่นเชื้อราทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเอาผ้าห่มมาปิดไว้เลย แล้วผมก็นอนบนผ้าห่ม แล้วก็เอา เสื้อกันหนาวที่ผมมีครับมาห่มห่มห่มแทนครับ แล้วก็เสียงห้องมันก็แบบดังมากเพราะว่าแต่ละห้องมันคือไม่เก็บเสียงเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราอยู่แบบนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าจริงๆ ผมจองที่เนี่ย3วันเลย ผมเลยตัดสินใจว่าถ้างั้นก็เช็คเอาท์ออกแล้วกันอะไรเงี้ย ผมก็เลยกะว่าเอาแบบที่มันมีหน้าต่าง จะห้องเล็กเท่าไหร่ก็ตามขอให้มีหน้าต่างไว้ก่อนนะครับ มันจะได้แบบว่ามีที่ระบายอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จองเข้าไปในเมืองไปเลยครับ จะได้แบบว่าไม่ต้องมีปัญหาอะไรอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับในเมืองครับ แต่ตอนนี้ขอไป ตามแก๊ปก่อนครับ แก๊ปยังไม่มาเลย อ๋อเขาโอเคมาแล้วครับนี่ฮะ แสดงว่าคนนี้รู้จักครับ เลิศ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมพูดผิดนะครับ เอาใหม่เลยฉันไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยก็คือ I can speak English นะครับ ผมก็จะฟังแบบเนี้ย
I can't speak English.
I can't speak English เห็นไหมสำเนียงเป๊ะป่ะล่ะ I can't speak English นะครับ แต่ตอนนี้แกร็บกูยังไม่มาเลย แต่ยังไม่มาเลย เราก็รอ ระหว่างรอ เราก็ดูกันไป รถดูดซ่วมเขาเป็นยังไง มารีวิวรถดูดซ่วมกันดีกว่า ใช่ไหมดูดซ่วมไปดูดน้ำ หรือเราข้ามไปฝั่งนู้นดีวะ เราส่งรูปไปเขาฝั่งนู้นเราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าท่านผู้ชม นี่ฮะ เวลาข้ามก็ข้ามกันแบบนี้เลยครับ นี่ฮะวิ่งครับ โอเค ตรงเป๊ะครับนี่ฮะ ที่ส่งรูปให้เขาคือ ตรงนี้เรายืนตรงนี้หน้าสลอนตอนแตนไว้ตรงนี้เลย จะถึงแล้ว เย้594ครับ เจอแล้วครับ Sorry. <laughs> I'm sorry, I can't speak English. <laughs> You speak Thai? No? <laughs> Wow. <laughs> Very good. ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนี่เข้าโรงแรมใหม่โว้ น่าจะมีหน้าต่างครับ แต่ผมจองห้องเล็กสุดเลยนะครับ แล้วก็ถูกที่สุดครับ นี่ฮะ With Apple เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่า จะโอเคไหมห้องจะดีหรือเปล่า ว้าว Hi.
จุดนี้คือจุดที่ยากที่สุดครับนั่นก็คือการเช็คอินครับเพราะลูกคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับนี่ฮะต่อแถวกันไปสิครับคุณครับเปิด Translate อย่างเร็ว
Thank you. I'm sorry, I can't speak English. <laughs> Sorry. ได้ยินคำว่าเครดิตเครดิตก็เราก็รู้แล้วว่าเราจะเอาการ์ดหรือเอาอะไรนะฮะ Thank you so much. ได้แล้วครับ เฮ้ยเกือบตาย ไปดูห้องกันจ้า ห้องที่ผมจองคือห้องที่เล็กที่สุดนะครับ โอ้พระเจ้าออกมาคุณนึกว่าบ้านผีสิง 602 โอ้ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าที่แปลว่าได้นั่นแหละ เฮ้ยแค่นี้โอเคแล้ว ก็คือห้องเนี้ยมัน10ตารางนิดๆเองครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนี่ยห้องน้ำ ก็ยังโอเคกว่าห้องที่แล้วเฮ้ยโอเคเลยโรงแรมนี้ ก็มีแค่นี้ครับเราจะทำอะไรนักหนาใช่ไหมเนี่ยมีทีวีมีอะไรให้แค่นี้โอเคแล้วจบแล้ว โอเคไปเที่ยวต่ออาบน้ำ สรุปวันนี้ก็คือฝนทั้งวันครับทุกคนครับตอนนี้ก็เวลาเกือบจะ5 โมงละก็เลยต้องออกไปหาอะไรกินแล้วแหละใกล้ๆเราก็มีร้านอยู่เยอะอยู่นะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือสถานที่นะครับคล้ายๆกับสยามพารากอนครับและตรงนี้ครับก็เป็นอาหารนะครับสำหรับพนักงานครับเป็นอาหารราคาถูกราคาย่อมเยาครับทุกคนก็จะมากินตรงนี้ครับ และนี่ก็คือบริเวณโรงแรมที่ผมอยู่ครับโอ้โหเพิ่งรู้ว่าตัวเองมาอยู่แถวไฮโซมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้ครับไม่ไหวครับเพิ่งตื่นเดี๋ยวขอไปกินอาหารก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้างกันครับว่ามีอะไรกินครับ
เอาละเดี๋ยวเราจะไปเดินดูแล้วครับตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วก็จะไปลุยแล้วครับจะไปกินอะไรดี
ผมไม่รู้จะเริ่มต้นครับคุณผู้ชมยังไงดีครับที่ตรงนี้นะครับมันเหมือนเอาสยามพารากอนเอาไอคอนสยามนะครับแล้วก็เอานะครับสีลมคอมเพล็กซ์อะไรต่างๆเนี่ยมากองกันอยู่ตรงนี้หมดเลยครับเรียกว่าไฮโซครับและวันที่ผมไปนะครับมีงานนะครับของตุรกีครับที่เขามาโปรโมทนะครับว่าประเทศเขามีที่เที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้มีของอะไรเยอะแยะไปหมดก็เดินดูสักนิดนึงนะครับหิวก็หิวครับแต่ก็ต้องรอครับคุณผู้ชมครับอ่ะกินเสร็จค่อยไปจ้ะ
ทุกคนที่นี่ก็จะมีแบรนด์ดังทุกแบรนด์เลยนะครับที่ผมเคยเห็นมานี่นะครับก็คือแบบไม่รวมกันอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับแต่เราไม่ได้มาหาซื้อของครับผมสนใจก็คือเรื่องของอาหารแต่อาหารเนี่ย เดาเอานะเพราะว่าทั่วโลกอ่ะมันเป็นอย่างนั้นก็คือว่ามันน่าจะอยู่ชั้นบนสุดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงชั้นบนสุดอุ้ยสวยอันนี้อาหารไทยแน่นอน <laughs> จะบ้าเหรออินเดียอินเดียอินเดีย โหมันไฮโซจังเลยวะ โอ้ร้านนี้คนเยอะมาก โหคนเยอะมากครับ แอบดูตรงเนี้ยแต่ไม่กล้าส่องเขาก็คือแอบดูเขากินก่อนว่าเขากินอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ไปชี้ชี้ชี้เพราะว่าผมเห็นมันมีรูปอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกัน
เคล็ดลับของคนที่พูดภาษาอังกฤษอย่างผมไม่เป็นครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทองครับเราก็นะครับเอา Google Translate ครับแปลแปลแปลแล้วก็ซ้อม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 กันนะครับจนกว่าจะถึงเวลาครับ
ตะกี้นี่นั่งรอประมาณเกือบ ชั่วโมงได้ครับ ชื่อร้านนะครับอ่านไม่ออกอะไรไม่รู้ <laughs> Yes, this one.
Nasi kerabu.
And big.
Oh, only mussel sedap. Mussel.
ไม่ใช่โอเค And loose beer.
A root beer.
Yes.
Okay.
Finish.
Nasi kerabu, mussel starter, chili barbecue, mantau, root beer. Okay.
Thank you so much. เนี่ยชี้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 ดีแล้วที่อ่านมาก่อนตะกี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะแป๊บเดียว ทุกคนครับเมนูแรกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับเห็นเขาสั่งกันเยอะมากเลยก็คือแบบนี้ครับนี่ฮะ นะ เป็นหม้อเลยครับ น้ำคล้ายๆกับแกงเผ็ดบ้านเราอะเนาะ เนี่ยแล้วก็เป็นหอยนะฮะหอยแมลงภู่นะฮะ นี่เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเป็นขนมปังแบบนี้ฮะ อ๋อร้อนร้อนเลยครับทุกคนร้อนๆเลยเดี๋ยวเรามาดูนะ นี่ฮะขนมปังครับ อร่อยอ่ะ ขนมปังอร่อยมากครับ กินพริกมาก่อนเลยเป็นพริกแบบทางอินเดียครับ นี่ผมสั่งแบบไม่ใหญ่มากนะฮะ หวาน รสชาติเค็มๆนิดๆครับ ชอบตรงอันเนี้ย กินเล่นคืออร่อยมาก ที่ไม่ถอดกระเป๋าไม่ใช่นะผมเอาไม้ติดตรงนี้แล้วขี้เกียจนะฮะทุกคนครับจานที่2มาแล้วนะครับจานนี้นะครับนะผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่มันเป็นไก่นะครับแล้วก็เหมือนข้าวยำครับผมจะชิมกับน้ำจิ้มก่อนนะฮะน้ำจิ้มครับนี่ครับมันจะเป็นแดงๆแบบนี้นะครับ มันจะมีความเค็มครับทุกคนแล้วก็ เหมือนน้ำปลาเหมือนน้ำบูดูอะไรประมาณนี้นะครับที่เป็นฝอยๆนี่นะฮะนี่ มะพร้าวครับแล้วก็มี น่าจะเป็นไก่ครับ ไก่ฝอยนะฮะ พริกแกงเผ็ดเลยครับ พริกแกงเผ็ด เหมือนแกงฉู่ฉี่แกงเผ็ดอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะถามเขาว่านี่เขากินกันยังไงนะแป๊บหนึ่งนะ Excuse me mix
Yes, up to you, sir, how you want it. You want to mix or what?
อ๋อ โอเค mix นะ โอเค เขาถามว่าคุณกินเผ็ดไหมถ้าเผ็ดก็คือ ใส่แม่งเลยครับ ใส่แล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงครับ ทุกคนครับมันเหมือนข้าวยำมากแล้วก็อร่อยครับ อร่อยเลยแหละ ดูเนื้อไก่ครับ ควันยังขึ้นอยู่เลยข้างในคือฉ่ำมากครับ เดี๋ยวเราจะจ่ายบิลแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายบิล ประมาณ นี่ผู้หญิงคนนี้บริการดีมาก น่ารักมากแล้ว friendly มากครับ ถึงนางเหนื่อยนางก็จะแบบว่าก็ยังโอเคอยู่ นี่คืออาหารครับที่กำลังออกครับผมแอบดูนะฮะ
Nurul Plaza is that, huh?
นี่นะครับ
Drinks, this one.
เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าราคาทั้งหมดมัน ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ 95.10 ครับนี่ฮะ ราคานะครับ 95.10 700 นะครับ47 ครับ ก็ประมาณนั้นครับ
เอาล่ะหลังจากที่กินเสร็จครับเรามีเวลาอันน้อยนิดนะครับเราก็จะไปหาแบบที่เดินย่อยหน่อยแล้วกันครับว่ามันมีตรงไหนบ้างครับอ่ะไปดูกันครับว่าสถานที่ตรงนี้มันมีอะไรน่าดูบ้างครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับยิ่งดึกคนยิ่งเยอะยิ่งฝนตกคนก็ยิ่งมากันครับนี่ก็คือน้ำพุนะครับที่เขาตกแต่งไม่ซ้ำแบบกันสักครั้งเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเปลี่ยนละแล้วก็สถานที่แห่งนี้ครับก็จะมีนะครับนะห้างต่างๆที่ผมบอกครับมากองกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าไฮโซโบใหญ่ที่สุดครับ
ทุกคนครับจุดแรกนะครับก็คือจุดตรงน้ำพุใช่ไหมครับที่คนชอบถ่ายรูปใช่ไหมครับจุดที่2ก็คือจุดนี้ครับ ซึ่งจุดนี้นะครับนะเขาก็จะมองเห็นนะครับตึกนะครับแล้วก็เห็นห้างแห่งนี้ครับเหมือนกับว่าเอ้ยฉันได้มาตึกนี้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับนะ ตึกสูงๆนะครับตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับเขาก็เลยนิยมมาถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ นี่ไง Thailand Yes. อ้าวว้าวสวัสดีครับ From Singapore. Nice to meet you. น่ารักมากนะฮะผมก็ได้แค่นี้นะครับ <laughs> เราต้องรีบเดินหนีครับทุกคนครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาจะถามต่อนะครับนี่เห็นไหมคนจะมาถ่ายตรงนี้ซะเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ไปก่อนที่เขาจะถามอะไรเยอะกว่านั้นเพราะว่าเราจะพูดไม่ได้ครับ <laughs> นี่ผมเดินมานิดนึงแล้วก็จะมาเจออีกห้างหนึ่งครับ ห้างนี้เห็นไหมทุกคนเขาก็ต้องโชว์อีกแล้วครับก็คือ นี่ครับจะมีอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมนี่เราก็ต้องโชว์แบบนี้นะครับ เห็นไหม thank you เขาก็คือจะให้เข้าท่านเขาก็ไม่ให้เข้าเลยนะฮะ เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าอะไรนะสุรพลสมบัติเจริญไม่ใช่ นี่เป็นเทศกาลหนังบ้านเขาครับทุกคน เสื้อครับเป็นสไตล์ของมาเลเซียครับ ภาคใต้เราก็มีใส่เนาะแบบนี้เนาะ เขาเรียกชุดอะไรไม่รู้อะ เอาล่ะออกมาปุ๊บ เราเดินไปอีกดีกว่า มาถึงแล้วครับ เป็นสตรีทฟู้ด ร้านนี้ก็เป็น น่าจะเป็นแบบจีนๆนะ คนเยอะครับ
วันนี้นะครับเพิ่มทรัพย์ก็อิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาลุยกันแบบจังๆเลยครับ รอบนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ผมแอบไปเห็นคนที่รอซื้ออะไรกันก็ไม่รู้ครับ ผมก็เลย <laughs> จะเดินไปดูครับ ตรงทางเข้าโรงแรมผมครับ อ๋อ เคบับครับ ว้าว คนรอเยอะมากทุกคน นี่เลย โอ้โห เนื้อฉ่ำมากครับ ผมเห็นคนรอเยอะจริงๆครับนี่ฮะ ว้าว <laughs> เขาน่ารักมากเลยเขาเห็นเราแบบใช่ sorry <laughs> โอ้ เนี่ยเขาก็มาหยอกเรานะครับ น่ารักครับ นี่ว้าว โชว์โชว์โชว์เขาโชว์หน่อยเขาโชว์หน่อยเขาขอโชว์หน่อย นี่เลยน่ากินมาก เขาบอกให้เข้ามาถ่ายได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ตามคำเขาครับ ถ่ายซะเลย
If I say yes, then I fight with him.
ก็จะมีผักดองครับ แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายครับ Good น่าทานมากครับเนี่ยเขาใส่อีกครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมึงออกกล้องออกกล้องมึงใส่หน่อยมึงอย่าใส่น้อย เออโชว์อยู่มึงโชว์โชว์หน่อยสิโชว์เขาหน่อยสิเขามานี่มึง เออเนี่ยเห็นไหม <laughs> เออเขามามึงก็โชว์หน่อยสิพูดแต่เนื้อฉ่ำมากเลยฮะฉ่ำมากๆเลย มีคนรอแบบเยอะเลยนะครับ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันที่ 2 ครับ ฝนตกทำอะไรไม่ได้จริง ๆ ครับทุกท่านครับ วันนี้ต้องไปนอนเอาแรง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันกับ EP หน้าครับบาย